สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก วันนี้จะมาคุยเรื่องตะเกียงเจ้าพายุนะครับ เรื่องราวของตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ แต่สิ่งที่หาข้อมูล เป็นหลักฐานพิสูจน์ได้ก็คือป้ายเก่าของตะเกียงเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็น เคี่ยนเสง รัตนมาลา แต๊กกี่อะไรเหล่านี้ครับ ก็ยังจะมีข้อมูลของมิวเซียมสยามอะครับ โรงละครขายตั๋วแห่งแรกในบางกอก ที่เราเรียกว่า Prince Theater นะครับ เป็นชื่อคณะละครของเจ้าพระยา กลัวจะบอกชื่อผิดนะครับ เอาเป็นว่า เป็นเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรง เพ็งเพ็ญกุลครับ เจ้าพระยามหาศักดิ์ธำรงเพ็งเพ็ญกุลเป็นข้าราชการชาวไทยต้นสกุลเพ็ญกุล ผู้ก่อตั้งโรงละครอย่างตะวันตกโดยใช้ชื่อว่า Prince Theater และการริเริ่มแสดงละครโดยเก็บค่าชมแบบตะวันตก เจ้าพระยามหินทรศักดิ์ดำรงมีนามเดิมว่าวันเพ็ญนะครับ เกิดในวันที่ 6 ปีมะเสงเวลายามหนึ่ง ตรงกับวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2364 เนี่ยแมวเริ่มมาแสดงด้วยแล้ว ไม่เป็นไรครับ คิดว่าเป็นดารารับเชิญ คือ อย่างนี้ 2364 เนี่ย มันตรงกับ รัชสมัยของรัชกาลที่ 4 นะครับ สมเด็จพระจอมเกล้า ท่านพญามหินทรศักดิ์ธำรงเนี่ย ได้เป็นศิษย์ร่วมสำนักกับเจ้าฟ้ามงกุฎที่อารามสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ขุน เรื่องราวเหล่านี้เดี๋ยวจะไป ทำในรายละเอียดในรายละเอียดของภาพเก่านะครับ ภาพเก่าของโรงมหรสพเนี่ยครับ เนี่ยครับ แต่ก็ เดี๋ยวจะหาไฟล์ของโรงมหรสพนี้นะครับ ของเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ดำรงเพ็งเพ็ญกุลเนี่ย แล้วจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่ง ในรายละเอียดนะครับ ว่าท่านเป็นใครมาจากไหนรับราชการในสมัยไหนอย่างเงี้ยครับ ก็เอาเป็นว่าท่านเนี่ย เป็นบุคคลสำคัญเลยครับ ที่สร้างโรงมหรสพของไทยแห่งแรกนะครับ Prince Theater นี่อยู่ท่าเตียนนะครับ ปัจจุบันถูกรื้อไปแล้วครับ น่าเสียดายเลยไม่ได้เห็นเลย ก็เป็นโรงละครสำคัญแห่งแรกนะครับ ที่สำคัญคือเราจะได้เห็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เห็น พวงตะเกียงอะครับ โคมไฟที่ใช้แขวนนะครับ เป็นชุดนะครับ คือจะเห็นได้ชัดเลย ในรูปถ่ายนะครับ ของโรงละคร เพราะว่า ต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอใช่ไหมครับ ถึงจะทำการแสดงได้ อย่างนี้ครับ ทำให้เราได้รู้ว่า อ๋อ ในสมัยนั้นน่ะ ตะเกียงก็เริ่มเข้ามาแล้วที่สำคัญก็คือ มีโคมไฟชุด เป็นแบบแชนเดเลียร์ครับ สวยๆเลยครับ ซึ่งในรูปถ่ายน่ะ ปรากฏออกมาให้เห็นชัดเจนครับ ทำให้เราได้รู้ว่า เรื่องราวของ ตะเกียงเนี่ย มันมีมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งโคมไฟตะเกียงแบบไส้เนี่ยไส้ผ้าที่ใช้โคมให้แสงสว่างเนี่ยครับ มันมีมาตั้งแต่นู้น ซึ่งจะเป็น แบบสองไส้ ที่เพิ่ม ความสว่างอะครับ ของแสงตะเกียง แล้วก็หิ้วแขวนไว้บนเพดาน เพื่อให้แสงสว่างสำหรับการดูละคร เหตุด้วย เจ้าพญามหินทระเนี่ยแหละครับท่านเป็นทูตด้วยครับได้ไปต่างประเทศด้วยได้ไปเห็นโรงมหรสพด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยได้ทำแล้วก็สั่งตะเกียงเข้ามาเพื่อแขวนให้แสงสว่างสำหรับการแสดง อันนี้สำคัญ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูลสำคัญอุ้ยโดนขากล้องนี่ก็เป็นข้อมูลสำคัญอีกอย่างหนึ่งอะครับซึ่งทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อมันมีมาตั้งแต่สมัยนู้นเลยคือมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4นะครับรัชกาลที่5แต่เริ่มเฟื่องฟูเนี่ย ในต้นรัชกาลที่6ครับเริ่มมีการนำเข้ามาขายอย่าง มีร้านค้ามากมายในพระนครอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตะเกียงเข้าเริ่มเข้ามาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่4แต่ก็มีจำนวนน้อยมากแล้วก็มีราคาสูงมาก แล้วก็มีเอกสารสำคัญเดี๋ยวผมหาไฟล์ได้แล้ว แล้วก็จะทำลงแผ่นสังกะสีครับ แล้วก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีแล้วก็บอกรายละเอียดนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ย เรื่องราวเหล่านี้ มันจะผ่านไปอะครับทำให้เราไม่รู้เลย แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยพอได้เจอเอกสารเรื่องราวเกี่ยวกับโรงมหรสพเจ้าพระยา มหินทรศักดิ์ธำรงเพ็งเพ็ญกุลเนี่ยครับ ท่านเป็นข้าราชการ ในราชสำนัก สมัย รัชกาลที่4ครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่า เราเริ่มได้ข้อมูลหลักฐาน ก่อน รัชกาลที่6ก่อนรัชกาลที่5ว่าตะเกียงเนี่ยมีการนำเข้ามาจำหน่ายแล้วครับ แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่เป็นตะเกียงแรงดันอย่างเงี้ยครับยังไม่เป็นตะเกียงเติมอากาศ แต่เป็นตะเกียงไส้แล้วครับแต่คราวนี้เดี๋ยวก็ต้องไปหาข้อมูลอีกทีว่าพวกตะเกียงไส้หรือตะเกียงสองไส้ตะเกียงที่เพิ่มความสว่างได้อะไรเหล่านี้มันเริ่มเข้ามาเมื่อไหร่อะครับเพราะว่า ก็ทำไว้อะครับเผื่อที่คนรุ่นต่อไปหรือคนที่ไม่รู้จะได้มาดูไว้เป็นข้อมูลนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบตะเกียงเหมือนกันนะครับแบ่งปันนะครับเพื่อให้มันก้าวหน้าไปได้ ถ้าไม่งั้นเนี่ยก็จะไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลยตัวผมเองก็ซ่อมตะเกียงอยู่แล้ว ทำแผ่นสังกะสีอยู่แล้วก็เลยมาทำคลิปเนี่ยครับไว้ให้พี่ๆน้องๆได้ดูเป็นข้อมูลแบ่งปันกันนะครับ อย่างเช่น ป้ายแผ่นที่เอาลงให้ดูเนี่ยครับตะเกียงแสงอาทิตย์เนี่ยครับของห้างเคียนเสงเนี่ย ผมก็เอาไฟล์ มาลงแผ่นสังกะสีนะครับขนาด A4 คือรับทำไฟล์ของแผ่นสังกะสีครับที่ลงรูปสังกะสีทำหมดนะครับแผ่นรับพระราชทานปริญญาบัตรแผ่นงานวันเกิดวันแต่งงานขอให้ไฟล์มันคมชัดส่งมาตรวจแล้วลงได้อย่างเงี้ยรับทำหมดครับ แล้วก็ทำเป็นรอบครับเป็นงาน pre-order นะครับ 7-14 วันแล้วแต่รอบ ก็เผื่อจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ชอบตะเกียงเหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิป จนจบ สวัสดีครับ